ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เทพธิดาบาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนค่ะ ราศีมีนลัคนามีน ดูวันที่ได้ที่ช่อง description นะคะ ลัคนาสามารถดูได้เหมือนกันนะคะ บี้แบ่งวันที่ตามตะวันตกนะช่องของเรา แล้วก็การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ทีหลังก็ยังไงก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ บี้ทิ้งไว้ในช่อง description นะคะ ด้านล่าง เอ่อ แล้วก็ ใครอยากเรียนดูดวงนะคะ รีบมารุ่นแรก บี้เปิดรับอีกสักพักหนึ่งแหละ แต่ว่าเอออยากจะให้รีบเร่งเข้ามานะคะ เพราะว่ารุ่นสองไม่รู้ว่ารับหรือเปล่ายังรับอยู่นะ แถมฟรีไพ่ยิปซีนะคะสำหรับที่บี้ใช้ตลอดเลย อันนี้ปลุกเสกแล้วนะคะ ใครอยากได้สำหรับนี้ที่อาจจะแบบดูดวงเป็นแล้ว แล้วก็อยากได้ที่ปลุกเสกแบบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทักบี้มาได้นะ บี้ไม่ได้เป็นคนปลุกเสกนะ บี้ก็ไปเอามาจากอาจารย์อีกทีนึงนะคะ ดังนั้นเนี่ยทักมาได้ เพราะว่าบี้ก็ใช้สำหรับเนี้ยเป็นสำหรับแรกในชีวิตของบี้เลยนะ อันนี้ไม่ได้ตอแหลไม่ได้จกตาพูดจริงเนี่ยนะ <laughs> เข้าใจไหม ดังนั้นเนี่ย เอ่อ อยากให้ทุกๆคนมาเรียนนะคะ บี้ดีใจมาก แล้วก็ตื่นเต้นมากกับการที่จะได้ขายตะขาบให้กับทุกๆคนนะคะ เผื่อวันใดวันหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ จบลงที่อาชีพนี้ไหม ถูกไหม แบบเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกๆคนมีอาชีพ หรือว่าอยากให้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 ทุกคนมีความสุขค่ะ กับไพ่ยิปซีนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วก็ใครที่อยากซื้อของบีนะคะ อย่าลืมนะ นี่บี้ยกมาทุกวันอ่อยจนว่าแบบทุกคนอยากกินอ่ะ ทุกคนมันดีมากอ่ะ แต่บี้อาจจะไม่ได้กินโชว์นะ เพราะว่าบี้แปรงฟันแล้ว อันนี้บี้อัดคลิปดึกเกินไป ทุกคนแบบนี่คือชิ้นหนังไก่แบบใหญ่มากอะทุกคนมันดื้อมากเห็นไหม ไม่จกตา แล้วสีมันเหมือนในกล้องอะสีมันเหมือนรูปที่บี้ถ่ายในชุมชนอะทุกคนเข้าไปดูใน community ดิ คือไม่ได้แบบเป็นสีที่แต่งจริงๆนะ มันคือสีของจริงๆเว้ย แล้วคือแบบ น้ำพริกหนังไก่ น้ำพริกแคบหมู น้ำพริกกากหมู คือแบบ เฮ้ยทำไม เออ ต้องลองอะเดี๋ยวหาว่าฉันโม้ไง แล้วฉันก็จะแบบโดน คือรู้ว่าตัวเราอ่ะไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภค แต่ว่า เดี๋ยวหาว่าโม้ไง เดี๋ยวหาว่าโม้ เราต้องลองของแบบนี้มันต้องลองแล้ว อันนี้คือถั่วเคลือบโอวัลตินนะคะ อันนี้คือแบบที่ขายถั่ว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าพี่ชอบกิน พี่ก็ คือพี่สามารถ present อะไรก็ได้ที่พี่รู้สึกอินกับมันอะไม่ใช่ว่าแบบสักแต่ว่าขายสักแต่ว่า คือบี้อะไม่ได้อินแบบคือตอนเนี้ยบี้ก็ไม่ได้อินแบบเครื่องรางหรือว่ามูขนาดนั้นเข้าใจที่พูดปะจะมีแม่ย่านาคแหละแต่ว่าคืออย่างที่บี้บอกไงว่าแม่ย่านาคอะหายากก็เลยแบบยังไม่ได้มีผลิตมาอะไรที่บี้อินบี้จะพูดบี้จะเอามาแต่ถ้าอะไรพี่บี้ไม่อินบี้ก็คือไม่อินเลยนะคะเราจะมาหลอกคนอื่นไม่ได้เพราะว่ามันก็เสียชื่อเราเนอะดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะดูทุกคลิปเนี่ยมันต้องใจอ่อนสักคลิปอะมันต้องรู้สึกว่าโอ๊ยกูไม่ไหวแล้วกูต้องชิมแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีบ้างมันต้องชิมให้มันรู้ไปถูกปะอ่ะเริ่มเลยนะคะชาวราศีมีนนะใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะเราไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคนไม่ต้องอายทำมาหากินถึงแม้ว่าวันหนึ่งคือบี้รู้สึกว่ามันต้องมีคนด่าบีแต่บี้ก็ไม่แคร์เพราะว่าเราได้ตังค์เข้าใจป่ะแบบเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนเราช่วยที่บ้านเราแบบเราทำดีเข้าใจป่ะเราให้ทุกคนได้กินของอร่อยเราไม่เห็นจะแบบเราไม่เห็นจะทำผิดอะไรเลยอะนะคะอย่าไปอายทำกินค่ะทุกคนคนเราได้ได้อายอดค่ะสมัยนี้ถูกปะบี้พูดตรงๆนะบี้ไม่ได้คีปลุกอะไรเลยเพราะบี้ไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบคือหมอดูหรือคือใครที่แบบจะต้องมาอะไรอยู่แล้วเราดูกันที่ความสามารถเราดูกันที่ที่เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราเข้าใจไหมอืมอยากอยากให้ทุกคนแบบตอนนี้กำลังเครียดๆอยู่อย่างเงี้ยกล้าลุกขึ้นมาแบบทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือบ่นบ่นไว้ก่อนราศีมีนค่ะขอพลังงานไพ่ด้วยค่ะครึ่งเดือนหลังเป็นยังไงบ้างมาค่ะ Chariot ค่ะใบแรกแปดถ้วยค่ะ Page of Swords Ace of Pentacles ไพ่ Knight of Wands ค่ะ Strength ค่ะ The Lovers Knight of Cups Ace of Cups Queen ถือดาบเป็นยังไงบ้างคะ Six of Wands ค่ะไพ่ Queen ถือเหรียญ Ace of Pentacles สองดาบค่ะไพ่ Death ไพ่เอ่อสี่ดาบค่ะ Hangman ค่ะ Page of Pentacles Six of Cups The Devil ค่ะ อืม ชาวราศีมีน ลัคนามีน ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ทำไมมันต้องรักสามเศร้าวะ อันนี้บี้ไม่เข้าใจตรรกะ ตรรกะไพ่ของตัวเอง หรือว่าตรรกะ ช่องของตัวเองจริงนะ ปัญหามันเยอะจริงๆใช่ไหม ไอ้รักสามเศร้าเนี่ยทุกคนต้องเจอใช่ไหม อืม Chariot กับ Six of Wands ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง อืม จะ จะมองไม่เป็นรักสามเศร้าแล้วกันเนอะสำหรับชาวราศีมีน เฮ้ยไม่ว่าความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไงนะ พลังงานการงานการเงินคือดีมาก รู้แค่เนี้ยนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ แบบในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าชีวิตของคุณมันคือดีมากนะ อ่าเริ่มเลยนะคะสำหรับชาวราศีมีนเนาะ เอ่อ The Chariot กับ Six of Wands ไม่อยากจะบอกว่า The Chariot Six of Wands ชีวิตของคุณน่ะกำลังกำลังประสบความสำเร็จนะ ชีวิตของคุณกำลังดีมากนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ชีวิตอะแบบคือการประสบความสำเร็จของคนเราเนี่ยมันนิยามไม่เหมือนกันถูกไหม ดังนั้นเนี่ยคือไม่ต้องมารู้สึกว่าเออแบบต้องต้องมีร้อยล้านพันล้านหรืออะไรเงี้ยที่เราจะประสบความสำเร็จมันไม่ได้หมายถึงแบบนั้น เพียงแต่ว่าตัวคุณเองอะนะคะ ค่อนข้างที่จะต้อง โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตหรือว่าชีวิตมันต้องเดินต่อไปนะคะเอ่อสำหรับคนมีคู่ก่อนเลยนะ คือไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องความรัก ไม่ว่าคุณจะเบื่อหน่ายกับความรักหรืออะไรสักเท่าไหร่นะ ขอให้คุณหันไปโฟกัสเรื่องของงานเงิน บี้พูดเลยว่า เอ่อ มันไม่ได้ขึ้นสามเศร้าชัดเจนหรอก บี้ไม่อยากจะตีความแบบนั้น แต่ว่า มันไอไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็แล้วแต่หรือว่าการที่คุณแบบกำลังหมกมุ่นในเรื่องของความรักนะ คือให้คุณย้ายโฟกัสไปอะไรที่มันไม่โอเคกับเรื่องของความรัก ให้คุณย้ายโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเงิน บอกเลยว่าชีวิตคุณจะสุดปังมากๆนะคะ เบรกเรื่องของความรักไปก่อนในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มี่มองว่ามันมันเป็นโอกาสแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ดี หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณ หรือว่าคนรักคู่รักของคุณเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้แบบเห็นคุณค่าในตัวคุณเท่าไหร่ หรือว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบบางอย่างในตัวของคุณเนี่ย แบบ โอ้ย โทรศัพท์คือเสียงดังมาก แบบไม่ไม่ไม่ใส่ใจหรือว่ามีอะไรแบบที่แบบไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยอะไรคุณ ไม่ค่อยแบบอะไรกับชีวิตคุณเท่าไหร่ใช่ไหม ให้คุณย้ายโฟกัสทันทีนะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณหรือว่า แบบ ทำให้คุณดูเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ อันนี้คือสิ่งที่พี่อยากจะบอก เพราะว่าด้วยความที่พื้นดวงเนี่ยมันไม่ได้แรงหรือว่ามันมันไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับปัญหาความรักมากขนาดนั้น มันแค่บอกว่ามันมีปัญหาเรื่องของความรักในการที่ความรักมันนิ่ง มันนิ่งเงียบ มันหยุดชะงัก หรือว่ามันอาจจะไม่ค่อยหวือหวาเหมือนเดิม หรือมันอาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามอะไรก็ตามแต่เนี่ย ทุกอย่างเนี่ย คุณแก้ได้โดยการที่คุณไปโฟกัสเรื่องของงานเงิน เชื่อบี้นะ จริงๆ ใครว่าเรื่องของงานเงินมันไม่สำคัญ ใครว่าเรื่องของการเห็นคุณค่าตัวเอง self esteem ไม่สำคัญ บี้พูดเลยว่าไม่จริง เพราะว่าการที่คุณแบบเหมือนแบบ รักเขามากเกินไป ตามตื้อเขามากเกินไป หรือไม่มีชีวิตเป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันจะแบบขาดเสน่ห์มากนะคะ มันจะทำให้คุณรู้แบบดูไม่น่าดึงดูด ดูเป็นคนที่แบบ อะไรอ่ะ เธอเป็นอะไร เธอเว่นเวอร์อะไร เธอแบบ เธอเพ้อเจ้ออะไร หรือว่าแบบมันจะดูไม่มีคุณค่า แต่ว่าถ้าอยู่ดีๆคุณแบบลุกขึ้นมาทำงานนะคะ มีมีชีวิตเป็นของตัวเอง หรือว่าคุณแบบว่าออกไปฟิตเนส ออกไปมีกิจกรรม ออกไปอยู่กับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย การที่เขาแบบไม่เห็นคุณในสายตาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเขาก็อาจรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คุณดูน่าสนใจมากขึ้น บางทีเสน่ห์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการทำงานนะ แล้วก็โดยเฉพาะคุณผู้หญิง การที่คุณแบบสตรอง หรือการที่คุณแบบว่าดูแลครอบครัวได้ การที่คุณแบบยืนได้ด้วยตัวเองเนี่ย บางทีมันก็เป็นเสน่ห์หนึ่งนะ ที่ที่แบบ อันนี้คือบอกกับผู้หญิงก่อนนะ ที่ผู้ชายเขาจะมองเราแล้วจะรู้สึกว่าแบบเออเนี่ย เราดูมีอะไรอะเราดูมีของ เราดูมีความสามารถ ไม่ใช่ว่าแบบก๊อกก่อยไปวันๆแบบ แบบสวยอย่างเดียว หล่ออย่างเดียว คือไม่มีหาอะไรเลยเลยว่าพูดตรงๆนะ คือไม่มีอะไรเลย มันไม่ได้นะคะ เราต้องเก่ง เราต้องหาเงินเก่งนะ แล้วไม่มั่นใจว่าผู้หญิงสมัยเนี้ย หลายๆคนนะ หาเงินเก่งมากกว่าผู้ชายอีก อันนี้บี้ไม่ได้บูลลี่นะ อ่ะแล้วถ้าเกิดตัวของผู้ชายล่ะ ตัวของผู้ชายคุณทำไง คุณก็ต้องทำให้ตัวเองแบบดูมีฐานะมั่นคงถูกไหม พร้อมที่จะดูแลอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะได้มองเห็นว่าเออเนี่ย คุณดูแบบเอาไหนนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าแบบไม่เอาฐาน คือจริงๆอ่ะ มันมันใช้ไม่ได้แล้วกับยุคสมัยนี้นะคะ เพราะว่าทุกๆคนจะต้อง เอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของความรักเหมือนกัน มันไม่ใช่ puppy love หรือว่าเป็นความรักแบบเด็กๆแล้วที่มันไม่ต้องใช้ตังค์นะคะ คือ เอาง่ายๆนะคะ จริงๆอ่ะ คือคุณไม่ต้องแบบเปย์ก็ได้อะแต่ว่าแค่ไม่ทำให้คนรักเดือดร้อนก็พอ เข้าใจที่พูดปะเออ นะ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าคุณยังรู้สึกสับสนว่า เอ้ย หรือบางคนแบบว่างเกินในช่วงโควิดอย่างเงี้ย work from home หรือว่าแบบ ไม่ใช่แค่ work from home แบบ ช่วงโควิดว่างไงแบบไม่มีงานทำบางคนตกงานอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบ จิตใจมันก็ไม่รู้จะไปโฟกัสที่อะไรก็ไปเกาะเกาะคนรักอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจที่พูดป่ะดังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนถ้าไม่มีงานนะแล้วคนรักจะต้อง support อ่ะ คือแรกๆอ่ะเขาอาจจะเต็มใจช่วยไงแต่หลังๆเขาอาจจะมองว่าเราเป็นภาระก็ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาหรือว่าอยู่ด้วยได้ด้วยตัวเองเนาะคือ ไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนคนมีคู่บี้อยากจะบอกว่าให้คุณย้ายโฟกัสแล้วชีวิตคุณจะดีเชื่อบี้ชีวิตปังแน่นอนนะคะหรือว่าถ้าคุณไม่รู้แบบว่าถ้าคุณแบบว่าอยากมาดูดวงส่วนตัวอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าเชื่อบี้เถอะว่าคุณต้องย้ายโฟกัสคุณลองย้ายโฟกัสสิคุณลองไม่หมกมุ่นเรื่องของความรักสิแล้วคุณไปทำอะไรแบบในชีวิตของคุณน่ะคือไม่จำเป็นต้องเรื่องทำมาหากินก็ได้แบบหากิจกรรมอย่างเงี้ยแบบเซิร์ฟสเก็ตหรือแบบอะไรที่มันแบบคุณชอบอ่ะคุณลองไปทำดูแล้วคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นในเรื่องของความรักเชื่อบี้นะคะอืมจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกนะ คุณต้องทำคุณต้องทำอ่ะมาดูคนรักของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณ เขาชอบคนเก่งอ่ะเขาชอบคนทำมาหากินจริงเขาเบื่อคุณแล้วอ่ะเขามีความเบื่อคุณด้วยโดยเฉพาะนะแบบถ้าคุณไม่มีงานประจำอะไรเงี้ยถ้าคุณแบบว่าพึ่งพาเขาอะไรเงี้ยแบบด้วยยุคเศรษฐกิจนี้เนอะแค่ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลยบางทีเขาก็จะมองว่าเป็นภาระนะคะดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคุณเขาค่อนข้างแบบรู้สึกว่าคุณไม่มีแรงดึงดูดอะดังนั้นคุณต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายหรือลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองหรือว่ามีกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อที่จะสร้างแรงดึงดูดให้กับคนรักเนอะบางทีคุณอาจจะคบกันมานานสักระยะหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สำคัญแต่ว่ามันคือสิ่งที่สำคัญนะคะดังนั้นคุณต้องลุกขึ้นมาค่ะนึกถึงเรื่องเมียสองพันสิบแปดหรือสองพันอะไรสักอย่างหนึ่งอะสองพันสิบเก้า เมียสองพันสิบเก้าใช่ไหมนั่นแหละคือแบบว่าคุณต้องลุกขึ้นมาแบบ แบบมีคุณค่าเลอค่าเข้าใจไหมมี value มี value สร้างคุณค่าให้กับตัวเองโอเคป่ะ Let's go of control issue หรือว่าเอาง่ายๆบริหารเสน่ห์นิดนึงแบบว่าให้ดูแบบ ดูมีคนมาจีบอะไรเงี้ยคือไม่ได้บอกว่าให้ไปมีชู้นะแต่หมายถึงว่าแบบถ้าเราสวยขึ้นเราหล่อขึ้นอ่ะคนรักของเราก็จะรู้สึกว่ากลัวมีจะมีใครมาจีบเข้าใจไหมดังนั้นทำอะไรก็ได้ให้แบบบริหารเสน่ห์ตัวเองนิดนึงนะไม่ใช่จืดชืด เอ่อไร้คุณค่านะไม่ได้นะเราต้องไปโฟกัสจุดนั้นโอเคนะบี้บอกไปแล้วนะ แล้วก็สำหรับคนที่โสดไม่ชัดเจนนะคะ คนที่โสดไม่ชัดเจนมี่ก็ว่าไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้นแต่ว่าคือสิ่งที่ไพ่บอกว่าอย่าเสียเวลากับเรื่องของความรักมากให้ไปโฟกัสเรื่องของงานเงินบ้างบางทีอะ แบบเหมือนเรา เรา คือเอาจริงๆนะก็อย่างที่บอกว่าการเห็นคุณค่าของตัวเองมันช่วยมากๆนะคะเราอาจจะดูแบบไม่มีแรงดึงดูดมากพอให้เขาแบบคอมมิตเมนต์กับเราหรือเปล่านะคะหมายถึงอะไรหมายถึงแบบ เราอาจจะไม่มีแรงดึงดูดมากพอให้เขาแบบอยากจะตกลงปรงใจที่จะคบกับเราจริงจังอะเข้าใจที่พูดปะดังนั้นเนี่ยคนโสดนะคะโสดที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเราอาจจะต้องลองแบบไปเต้น TikTok ไหมหรือเราอาจจะต้องลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันบริหารแบบ charming ดูอย่างเงี้ยคือถ้าเราแบบเป็นคนที่รักเขามากใช่ไหมแล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วเราอยู่แบบเป็นของตายแล้วเราแบบว่าไม่เป็นไรถึงเธอจะไม่ยอมชัดเจนกับฉันฉันก็จะรอเธอตราบชั่วชีวิตตราบชั่วลมหายใจแล้วก็นอนรอไม่ทำอะไรแบบไม่มีคุณค่าไม่ไม่มาบริหารเสน่ห์อ่ะคือใครเขาจะอยากมารักคุณในเมื่อคุณไม่ได้รักตัวเองขนาดนั้นดังนั้นคุณต้องลุกขึ้นมาอันนี้คือเปลี่ยนจุดโฟกัสไงที่พี่บอกไปที่พี่ย้ำไปนะคะในทุกๆคลิปว่า คุณต้องเปลี่ยนจุดโฟกัสของคุณคุณจะต้องมาแบบลุกขึ้นมาเต้น TikTok หรือว่าคุณต้องมาทำอะไรให้ชีวิตคุณมันแบบรู้สึกแบบเบิกบานมากยิ่งขึ้นดูมี passion มากยิ่งขึ้นดูแบบโอเคมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ย คุณต้องลุกขึ้นมาฮึกเหิมในเรื่องของชีวิตในเรื่องของความรักในเรื่องของ คุณค่าของตัวเองต้องมาเห็นคุณค่าของตัวเองอย่าไปรอความรักขนาดนั้นอย่าไปให้เขารู้ว่าโอ้โหเราสนใจเขาขนาดนั้นแบบชีวิตเนี่ยถ้าไม่มีมึงคือตายแน่ๆไม่มีใครมาจีบเลยอะไรเงี้ยคืออย่าอย่าเผยไตเก็บบางสิ่งบางอย่างให้เขาได้รู้สึกลุ้นบ้างว่าแบบเออเนี่ยเราจะมีใครไหมเราจะคุยกับใครไหมเข้าใจที่พูดไหมอย่าไปแบบเผยซะทุกอย่างอย่างนั้นไม่ได้นะคะมันเสียเครดิตมันเสียความมีเสน่ห์นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิ ว่าเขาคิดอะไรกับชาวไม่ชัดเจนบ้าง เขาชอบคนเก่งอีกแล้วเขาชอบคนประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ชอบคนเข้าใจเขาไม่ชอบคนงี่เง่า เออเนี่ยบอกแล้วใน episode นี้เขาชอบคนเก่งคือถ้าใครเก่งมีเสน่ห์กว่าคุณนี่คือเขาไปเลยนะเอาจริงๆเราต้องสู้เหมือนแบบให้นึกถึงเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอะลองไปดูนะคะบี้ไม่รู้ว่าคุณอยู่วัยอะไรนะเพราะว่ามันก็มีผู้ใหญ่ หลายคนแล้วก็มีเด็กมีหลายวัยเลยที่เข้ามาดูบี้เนี่ยลองเข้าไปดูในสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักสิแบบเวลาที่เรารักใครอะเราจะมีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ความดีบางคนแบบเหมือนดูจำในเรื่องได้ไหมที่แบบว่าน้ำอะไปเล่นดรัมเมเยอร์น้ำแบบทำเพื่อพี่น้ำไปแบบว่าไปเป็นดรัมเมเยอร์น้ำเรียนเก่งก็เพื่อพี่เพื่อพี่โชนนะอะไรอย่างเงี้ยคือให้ทำแบบนั้น ให้ทำแบบนั้น นะคะ ตั้งใจ ทำดีหรืออะไรแบบนี้ คือไม่ได้ทำเพื่อผู้ชายหรือทำเพื่อความรักนะ แต่เราทำเพราะว่าเราอัปเกรดตัวเองไง เข้าใจที่พูดปะ เราอัปเกรดตัวเอง เราไม่ได้แบบว่าทำ ทำเพราะว่าเออแบบหวังอะไรเรื่องความรักขนาดนั้น แต่ว่าเราทำเพื่อเออถ้าเราสวยขึ้นเราชีวิตเราดีขึ้น พ่อแม่เราอยู่สุขสบายขึ้น เราดูแลตัวเองได้ มันก็ดีกับตัวเรา คืออย่า อย่าแบบว่าให้ความรักมันมาถ่วงชีวิต หรือว่าการมีความรักให้เราต้องแบบรอเขาตอบแชทอยู่อย่างเดียวชีวิตไม่ไปไหนเลย เอาแต่เสียใจ อุ๊ยเขาตอบมาช้าเราก็นอยอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้คือเรื่องปกติ เราต้องเป็นคนที่ special เราต้องมองว่าเราต้องโดดเด่น เราต้องแบบ attractive เราต้องมีความแบบมีเสน่ห์ เข้าใจไหม เขาจะต้องมองมาแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราอ่ะมีเสน่ห์จังเลย เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่ามองแล้วแบบ เราคือแบบผู้หญิงเบเบ หรือเราคือคน basic อย่างเงี้ย เราไม่เอา เราไม่เอาแบบนั้น เราจะต้องแบบ charming อ่ะ เข้าใจไหม เออ เราจะไม่ยอมแบบให้เขามองว่าเราแบบไม่โอเคอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ เราต้องสวยเลิศเชิดหยิ่ง เราต้องได้อะ เราต้องได้ เราต้องโดน เราต้องพัฒนาตัวเองให้เขา หันมาสนใจให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนะ แล้วก็สำหรับคนโสดนะ คนโสดก็คือ ลึกๆยังคิดถึงคนเก่าอยู่ ยัง move on ไม่ได้ แต่ในในความรักของปัจจุบันนะ คือไม่มีเลยนะคะ ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียวเลยนะคะ คนโสดอะ อืม ความรักปัจจุบันคือไม่มีเลย เหยียบสุดหมดเกลี้ยงนะคะ ไม่ได้มีให้ใครนะคะ ก็คือแบบโฟกัสแต่แต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตของตัวเองไปนะคะ แล้วก็ลึกๆอะมันยังก็ยังมีแบบเยื่อใยกับคนเก่าแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น อืม มันก็มีเยื่อใยแต่ก็ มันก็ยังคงแบบ มันมีเยื่อใยกับคนเก่าแต่มันก็ยังคงแบบอยู่ได้ มันก็ยังคงโอเคอยู่ แต่ว่า อืม เท่าที่บี้ดูบี้มองว่าคนโสดเหมือนแบบยังไม่อยากหาทำอ่ะ ยังไม่อยากเอาภาระหรืออะไรมาเข้ามาใส่ตัวเอง เพราะว่าคือรู้ตัวอยู่แล้วอะค่ะ ว่าถ้าเรามีความรักอะ ราศีมีนนะ ถ้าเรามีความรักเนี่ย เรา เราจะ concentrate ไม่ได้เลย คือตอนนี้การงานการเงินของคุณเนี่ย อย่างที่พี่บอกว่าโอกาสอะไรในชีวิตอะ มันค่อนข้างรุ่ง และถ้าเกิดว่าคุณแบบไปมีคนมีความรักอะ มันก็เหมือนกับถ่วงคุณอะ หรือว่ามันก็ทำให้คุณแบบ ไม่โอเคอะ มันก็ทำให้คุณกลายเป็นแบบ พลาดโอกาสดีๆ หรือว่ามันก็ทำให้คุณแบบ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ ไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานอะไรเงี้ย ซึ่งคุณก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้น เพราะคุณรู้สึกว่าคุณคุณอยากจะมีประสิทธิภาพในการทำงาน หรือหรือในการมีชีวิตที่ดี คุณก็ไม่อยากที่จะเสียโอกาสตัวเองไปนะคะ ด้วยด้วยแบบเรื่องของความรัก คุณอยากจะ concentrate คนโสด อยากจะมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินมากกว่า เพราะว่ามันคือสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าความรักเนี่ยลึกๆอ่ะมันก็ยังมีมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจแหละ อืม มันก็ไม่ได้แบบขาดแคลนอะไรขนาดนั้นนะ เข้าใจที่พูดปะบี้ว่าน่าจะเป็นคนเก่าอะที่คุณยังลืมไม่ได้ คุณก็ยังแบบรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากหาอะไรมาเป็นภาระจิตใจขนาดนั้นนะ ยังอยากโฟกัสเรื่องงานอยู่อะไรเงี้ย มันก็ดีนะ จริงๆแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูไพ่ Romantic Angel กับคนโสดมั่งค่ะ ขอ Romantic Angel ให้คนโสดหน่อยค่ะ Children Release your ex คนโสดนี่ไง ลืมคนเก่าไปซะ Release your ex ไพ่บอกมา Forgive and learning ค่ะ แบบให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ไอสิ่งที่ผิดพลาดหรือสิ่งที่สิ่งที่เราจบไปแล้วอะแบบเหมือนแบบ ให้มันเป็นประสบการณ์เอาอะให้มันได้อะไรเนาะอย่าอย่าปล่อยให้มันแบบจบแล้วจบเลยจบผ่านไปคือเหมือนเราต้องเรียนรู้หรือเราต้องกบกอบโกยอะไรบางอย่างอะจากสิ่งที่มันจบไปแล้ว มันไม่ใช่ว่าแบบ จบแล้วจบเลยอะเราก็ต้อง เอาประสบการณ์มาแล้วก็คือพี่มองว่ายังไงก็ต้องลืมคนเก่าไป เพราะว่ามันไม่ work นะคะ มันไม่ work ยังไงก็ต้องลืม ยังไงก็ต้อง release your ex จะต้องปล่อยเรื่องเก่าๆไป เพราะว่าไม่งั้น คุณก็จะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ในเรื่องของความรักนะคะ ก็คือไพ่บอกว่าถ้าคุณยังลืมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ให้เวลากับตัวเอง episode นี้ก็คือลืมไป ลืมแฟนเก่าไปอะใช้เวลาลืมแฟนเก่าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไม่ใช่เวลาที่จะมีความรัก แต่ว่าการงานการเงินรุ่งก็คือ concentrate โฟกัสในสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราโอเคก่อนนะคะ ดังนั้นก็ตามนี้นะ โอเคนะคะที่รักราศีมีนฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ขอบคุณทุกการ support นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ น่ารักนะคะ แล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวอยากเรียนดูดวงนะคะ แล้วก็อยากซื้อของบี้ก็ add ไลน์มาได้ที่ช่อง description แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างนะคะ เราไว้เจอกันใน episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย